สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเมนูมะพร้าวกะทิลอยแก้วใบเตยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีตัวมะพร้าวกะทินะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาล ส่วนใบเตยนี้แม่อ้อยกำลังต้มรออยู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาเตรียมส่วนของมะพร้าวกันก่อนนะคะ แม่อ้อยมีอุปกรณ์ในการตักนะคะแม่อ้อยมีอุปกรณ์ในการตักนะคะ แทนที่เราจะเอาน้ำตาลมาโรยแล้วก็กินแบบธรรมดานะคะ เรานำมาลอยแก้วใส่ในน้ำใบเตยนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอ ตักตัวมะพร้าวให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ระหว่างนี้เราก็รอน้ำที่เราต้มใบเตยอะค่ะ รอเดือดด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ตัวมะพร้าวเราก็ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราไปเริ่มต้มกันเลยค่ะ นี่น้ำใบเตยของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยก็เอาใบเตยออกก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใส่ตัวน้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานนี่แล้วแต่ชอบนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เราจะทำรอยแก้วกัน โอเค น้ำตาลละลายหมดแล้ว หอมใบเตยมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่แสนง่ายมากเลยนะคะเนี่ย ตัวมะพร้าวกะทิลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับมะพร้าวกะทิลอยแก้วใบเตยของเรานะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย อันนี้เราจะกินตอนร้อนหรือว่าจะกินแบบเย็นก็ได้นะคะ น่ากินไหมคะเนี่ย หอมใบเตยมากเลย และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ